สบายดีพ่อแม่พี่น้อง บั้งนี้ก็น่าสิเป็นบั้งไฟใหญ่ น่าสิเป็นบั้งไฟหมื่นพี่น้อง สิขึ้น เพิ่นกำลังเตรียมขึ้น กำลังขึ้นฐานพี่น้อง ผู้คนก็หลากหลายพี่น้อง เอา บัดนี้ก็รอลุ้นรอชมพี่น้อง ฝนก็สิตกเพิ่นว่า ไปแล้วบั้งไฟหมื่น มันก็เรียงลำกันขึ้นไปเรื่อยๆ พี่น้อง เพื่อเป็นการขุ้นเขี่ยว เพื่อบ่ให้มันค่ำ เพิ่นว่า มันจั่งบ่เสียเวลาในการจัดงานบุญประเพณีครั้งนี้เพิ่นว่า กะหลายอย่างหลายแนวเนาะ อิงตามใส่สภาพอากาศกับฝนฟ้ากับบ่ค่อยอำนวยปานใด บั้งน้อยตามๆ กันไปพี่น้อง เต็มบ้านพี่น้อง นี่คือฮ้านหมอลำเรื่อง มื้อแลง มื้อแลงมาชมกันได้ อยู่ที่บ้านนากะลา เมืองสองคอน แขวงสะหวันนะเขต งานบุญนี้ก็จัดขึ้น มื้ออื่นก็น่าสิมีอีกพี่น้อง อยู่ทางบ้านใกล้เฮาพู้นแหละ ทางนาฮ่องติ้วเพิ่นว่า แต่บ่ฮู้ว่าสิเป็นบุญหยัง เป็นบุญประเพณีหรือว่างานหยัง กะวงลำเรื่องคือกันพี่น้อง เดี๋ยวนี้บ้านเฮามีแต่ฮิตกันเอาลำเรื่อง <laughs> อันนี้ก็งานใหญ่พี่น้อง ลำเรื่องก็ดังที่ให้เบิ่งไปหั้นแหละ อยู่ทางหน้าพี่น้อง เฮาสิไปส่องวงดนตรีใหญ่ในเมืองสองคอนเฮา ก็คือวงหนุ่มแสงเดือนเพิ่นว่า ก็อีงตามพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ ขอให้กดติดตามกันแน่ ตรียมพร้อมกันแล้วสำหรับวงดนตรีหนุ่มแสงเดือน เพิ่นว่ากำลังขึ้นตู้พี่น้อง กำลังขึ้นตู้ วงนี้ก็น่าสิเป็นวงที่คร่ำหวอดในวงการวงดนตรีมาตั้งแต่ດົນພີ່ນ້ອງ ตั้งแต่ພຸ້ນແຫຼະ ຕັ້ງແຕ່ເພິ່ນໃຊ້ລົດຫົວເປແຕ່ກີ້ພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນກຳລັງຂຶ້ນຕູ້ພີ່ນ້ອງ. ມື້ແລງໜ້າຊິໄດ້ຈວດກັນພີ່ນ້ອງ ກັບວົງດົນຕີໜຸ່ມແສງເດືອນ ແລ້ວກະທາງມີໝໍລຳເລື່ອງເພິ່ນວ່າ. ຢ່າລືມເຂົ້າໄປກົດໄລກົດແຊກົດຕິດຕາມທາງຊ່ອງຢູທູບມິດຈີ່ຫຼີ music ຜູ້ຂ້າ ແລ້ວກະຊ່ອງແຟນເພຈລາວບ້ານເຮົາພີ່ນ້ອງ. ຮ້ານຂາຍນີ້ກໍຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ຫຼາຍຜູ້ຫຼາຍຄົນ ການທຳມາຫາກິນພີ່ນ້ອງກັນໃນນີ້ແຫຼະ. ລາງເທື່ອກໍປະສົບກັບສະພາບອາກາດທີ່ບໍ່ອຳນວຍ ກະຟ້າເປັນຟ້າເປັນຝົນເປັນລົມແຮງ ລົດເປົ່າກໍມາ ຝົນລົງເມັດເລີຍພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ຜູ້ຄົນກຳລັງແຕກຕື່ນພີ່ນ້ອງ ຝົນຕົກ ຝົນຕົກລົງມາແລ້ວ. ໂອ້ ບັ້ງໄຟກໍຍັງບໍ່ທັນເບິດ ຍັງຫຼາຍຢູ່ ກະບໍ່ເປັນຫຍັງດອກເນາະ ບັ້ງໄຟ ແຕ່ຫາກວ່າຜູ້ຄົນທີ່ທ່ານຜູ້ຊົມເພິ່ນກະຊິໄດ້ບໍ່ຢາກປຽກຝົນປານໃດເພິ່ນວ່າ. ຕອນນີ້ຜູ້ຄົນກຳລັງຫຼັ່ງໄຫຼເຂົ້າເມືອພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ຝົນຕົກ ຝົນຕົກເພິ່ນວ່າ. ກະຫຼາຍຢ່າງຫຼາຍແນວເນາະ ບໍ່ວ່າຈະເປັນເຄື່ອງສຽງ ຂອງໃຜທີ່ບໍ່ໄດ້ມີການຂັງການປິດກະຊິບໍ່ໄດ້ອັນນັ້ນປານໃດ. ຂອງຜູ້ຄົນທີ່ປິດຄັກແນ່ເພິ່ນກະເຕັມທີ່ພີ່ນ້ອງ. ສ່ວນບັ້ງໄຟກໍຍັງດຳເນີນການຕໍ່ໄປ. ອີງຕາມພີ່ນ້ອງ ຜູ້ຂ້າກໍຊິໄດ້ຈົບຄລິບແລ້ວ. ກໍຢ່າລືມເຂົ້າໄປກົດໄລກົດແຊກົດຕິດຕາມທາງຊ່ອງຢູທູບມິດຈີ່ຫຼີ music ແລະກໍທາງຊ່ອງແຟນເພຈລາວບ້ານເຮົາ. ມາຮອດນີ້ຜູ້ຂ້າຊິໄດ້ອຳລາພາຈາກ ຂໍໃຫ້ພີ່ນ້ອງໂຊກດີໂຊກໝານ ລ່ຳລວຍ ລ່ຳລວຍ. ມາຮອດນີ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.